สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่น้ำท่วมของจังหวัดปัตตานีเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ค่ะ
ครับตอนนี้ถ้าภาพรวมนะครับเอ่อของพื้นที่จังหวัดปัตตานี เอ่อณวันนี้นะครับซึ่งมีน้ำฝนตกลงมาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ครอบคลุมเต็มพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อน เอ่อ เต็มพื้นที่เช่นกันนะครับ แต่จาก การเตรียมการนะครับแล้วก็การประสานงานต่างๆเนี่ยทางพื้นที่นะครับทางท้องถิ่นท้องที่และส่วนราชการต่างๆนะครับนำโดยท่านนายอำเภอเนี่ยได้เตรียมความพร้อมในการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ ตำบลตะโลไกรทองนะครับอำเภอไม้แก่นนะครับซึ่งมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านนายอำเภอท่านนายกนะครับทีมงานพี่น้องอส หลายๆหลายๆท่านนะครับกำลังมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งขนของทั้งแจก น้ำดื่มนะครับแล้วก็ถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ขณะนี้นะครับ
ค่ะ
พื้นที่ตอนนี้ฝนยังตกหนักไหมคะของจังหวัดปัตตานีค่ะ
ยังตกหนักครับจากการพยากรณ์อากาศของอุตุนิยมวิทยานะครับ
อืม
ตอนเช้าเนี่ยเราได้ประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์ทุกวันนะครับแปดโมงเช้าเนี่ย สถานการณ์ของพื้นที่ปัตตานีนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้ก็ยังมี น้ำฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปแล้วเนี่ย คาดว่าปริมาณน้ำฝนก็จะลดลงนะครับ ก็ถ้าไม่มี น้ำ ฝนหรือน้ำจาก ยะลาหรือนราธิวาสมาเพิ่มเติมเนี่ยก็คิดว่าจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ค่ะ
ค่ะพื้นที่ไม้แก่นณตอนนี้ค่ะจากที่ท่านได้ลงพื้นที่ค่ะคิดว่าน้ำจะมีมวลน้ำไหนมาสมทบอีกหรือไม่คะ
คือที่เรากังวลตอนนี้นะครับดูจากการเปลี่ยนแปลง ปัตตานีเนี่ยฝนจะน้อยลงก็จริงแต่ว่า มันจะเคลื่อนตัวนะครับไป พื้นที่นราธิวาสแล้วก็ยะลา
ค่ะ
ซึ่งก็หนีไม่พ้นที่ปัตตานีจะต้องรับน้ำจากยะลาและนราธิวาสตามแม่น้ำสายหลักทั้งสองสายนะครับไม่ว่าลุ่มน้ำสายบุรีนะครับซึ่งอำเภอไม้แก่นอำเภอกระเพาะทุ่งยางแดงสายบุรีเนี่ยก็รับน้ำเต็มๆนะครับส่วนแม่น้ำปัตตานีเนี่ยก็ลงพื้นที่ทั้งอำเภอเมืองหนองจิกนะครับ
ค่ะ
ฝั่งนู้นก็เต็มเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ท่านรองคะในส่วนของเส้นทางค่ะมีเส้นทางไหนที่ไม่สามารถแบบสัญจรไปมาได้ไหมคะเหมือนกับว่าจะไปปัตตานีนาราหรือว่าปัตตานีมายะลาหรือแม้แต่ปัตตานีจะไปในส่วนของทางหัดใหญ่ตรงนี้ค่ะมีตรงไหนที่ขาดบ้างไหมคะถนนนะคะ
ตอนนี้ถนนทั้งสายหลักสายรองนะครับเส้น สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งแปด เนี่ยยังสามารถใช้ได้นะครับ ที่ที่ดูน่าจะ น้ำเพิ่มขึ้นตอนนี้ก็คือสี่หนึ่งแปด ช่วงอำเภอแม่ลาน
ค่ะ
นะครับแต่รถเล็กก็ยังสัญจรไปได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้เราจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปอำนวยความสะดวกและก็ดูแล การสัญจรของของพี่น้องรวมทั้งการเฝ้าระวัง ระดับน้ำด้วยนะครับถ้ามีระดับน้ำเพิ่มขึ้นจนรถไม่สามารถ สัญจรได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะปิดกั้นการจราจรแล้วก็เบี่ยงทางนะครับอ้อมเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวครับ
ค่ะพื้นที่อพยพล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะเรามีการจัด พื้นที่ตรงไหนอย่างไรบ้างคะ
อะไรนะครับ
พื้นที่อพยพให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
อ๋อพื้นที่อพยพนะครับตอนนี้ทุกอำเภอครับจัดพื้นที่อพยพเมื่อสักครู่เนี่ยผมออกมาจากอำเภอยะหริ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อำเภอยะหริ่งก็เป็นอำเภอหนึ่งที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะสูงนะครับโรงพยาบาลยะหริ่งเนี่ยตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นเข้าเข้าที่บริเวณชั้นหนึ่งของโรงพยาบาลนะครับเราได้
ค่ะ
ดำเนินการตามแผนที่เราวางเอาไว้ก็คือเรา ย้ายผู้ป่วยนะครับ ไปยังโรงพยาบาลปัตตานีและโรงพยาบาลยะรัง
ค่ะ
แล้วก็ได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่ณ ศาลาประชาคมอำเภอยะหริ่งด้วยนะครับตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมรับกับสถานการณ์ เต็มที่นะครับส่วนศูนย์อพยพที่ไปเยี่ยมมาสักครู่นะครับที่ แหลมโพอำเภอยะหริ่งนะครับมีพี่น้องอพยพไปร้อยกว่าชีวิตนะครับทั้งเด็ก
ค่ะ
ทั้ง ผู้หญิงสตรีคนสูงอายุเนี่ยนะครับก็ร้อยกว่าตอนนี้ก็ได้รับการดูแลอย่างดีทุกพื้นที่นะครับ ตอนนี้ยังรับมือกับสถานการณ์ได้อยู่นะครับเพราะว่าได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมรวมถึงการดูพื้นที่ อพยพมามาก่อนก่อนก่อนหน้าน้ำจะมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่องทางที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ติดต่อสื่อสารกับเราหรือว่าสอบถามพูดคุยทั้งเรื่องของการให้ความช่วยเหลือหรือเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับเอ่อตอนนี้เรามีเพจของประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับทั้งไลน์ทั้งเพจทั้ง คือประชาสัมพันธ์จังหวัดเนี่ยของจังหวัดปัตตานีเนี่ยนะครับก็ก็จะตามกันอยู่ตลอดนะครับแล้วก็รับ เอ่อของพี่น้องเนี่ยที่จะ ประสานเข้ามารวมถึงของ เอ่อป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็รับ แจ้งจากพี่น้อง ได้ ทั้งทุกทุกช่องทางนะครับรวมถึงรวมถึงรวมถึงนะครับในพื้นที่ในพื้นที่เนี่ยทางอำเภอซึ่งมีเป็นศูนย์
ค่ะ
ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของอำเภอแล้วก็ของท้องถิ่นเนี่ย พี่น้องสามารถ ใช้ แจ้งแจ้งกับจับกับในพื้นที่ได้โดยทันทีเลยนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ให้ท่านฝากฝากถึงพี่น้องประชาชนสุดท้ายนี้หน่อยค่ะ
ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าพาติมะสริยามูเนี่ยก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้ ประสานงานกับหน่วยกำลังในพื้นที่นะครับท้องถิ่นท้องที่ทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะร่วมกันดูแลพี่น้องประชาชนฝากเตือนมายังพี่น้องประชาชนนะครับว่าให้เชื่อฟังนะครับเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการอพยพนะครับเพราะเราได้จัดทำแผนไว้แล้วนะครับเพราะว่าพี่น้องเนี่ยส่วนหนึ่งนี่ยังมีความเชื่อมั่นว่าน้ำจะไม่มามาไม่ถึงนะครับพอน้ำมาในช่วงกลางดึกกลางดื่นนะครับก็จะต้อง อพยพออกเนี่ยซึ่งจะทำให้ยากลำบากในการอพยพนะครับเพราะว่ากระแสน้ำไหลเชี่ยวนะครับประกอบกับกลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นนะครับฉะนั้นจะขอความร่วมมือจากพี่น้องนะครับหากมีเจ้าหน้าที่ ได้ไป แนะนำให้อพยพเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางนะครับผู้ป่วยติดเตียงนะครับเด็กอ่อนนะครับคน แก่ที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับหรือผู้ป่วยโรคไตก็ดีนะครับผู้ป่วยที่ต้องการเปลี่ยนถ่ายเลือดอยู่เป็นประจำก็ดีนะครับอันนี้เรามีข้อมูลทั้งหมดแล้วเราก็จะไป ไป แนะนำนะครับไปเชิญไปบอกกล่าวให้อพยพเนี่ยก็ขอความร่วมมือนะครับว่า เร่งอพยพมาก่อนนะครับก่อนที่น้ำจะ เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอ่ะค่ะ
เรื่องเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นห่วงตอนนี้ก็คือเรื่องของเด็กๆนะครับที่เล่นน้ำก็ขอให้ผู้ปกครองเนี่ยได้ได้
อืม อืม
ช่วยดูแลนะครับอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยก็อยากให้หลีกเลี่ยงเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยแต่ละที่แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันประกอบกับเรื่องของ สัตว์เลื้อยคลานสัตว์พิษต่างๆเนี่ยก็จะหนีน้ำด้วยเช่นกันฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ